นกยูงตัวเมียจะเลือกซุ้มหินหรือซุ้มกอพืชในป่าโปร่งที่ช่วยอำพรางสายตาจากนักล่าและมีขนาดพอดีตัวเป็นที่ทำรัง แม่นกยูงจะวางไข่ไว้บนพื้นดิน รองรังด้วยหญ้าหรือใบไม้แห้ง วางไข่ครั้งละ 3-6 ฟอง และใช้เวลาฟักราว 26-28 วัน แก่งลานนกยูงกลับมาเป็นชื่อที่เรียกได้อย่างเต็มปากเต็มคำอีกครั้ง เมื่ออุทยานแห่งชาติแม่วงก์ได้ประชากรนกยูงเป็นสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ทั้งจากการจับคู่ขยายพันธุ์ของนกยูงไทยที่ได้รับการปล่อย และจากการรวมฝูงจับคู่กับนกยูงป่า สะท้อนถึงความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ป่าต่อวงจรชีวิตของนกยูง